ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ครับคือสิแม่นมื้อแรกนะครับ มื้อแรกหมายความว่ามื้อนี้เย็นมื้อแรกหนาวมื้อแรกรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามันหนาวอะครับ หนาวแล้วก็เลยเอานกมาตากครับ นกตากแดด นี่ครับ บางนี่ก็สุดยอดบางนี่ก็ อันนี้สามกุ๊กหอยครับ อันนี้ก็ เขาชวาส่วนมากที่เป็นเขาชวาครับ นี่ครับเอามาตากแดดให้มันอาบแดดจักหน่อยมันรู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆนะครับตัวนึงก็ขึ้นไว้พุ่นแต่ว่าก็ ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับเพราะเป็นหยัง บักตัวเก่งก็ขึ้นไปพุ่นไกลๆพุ่นไปเบิ่งละเมื่อกี้กัดแขวกัดข้างใส่กันขวกๆอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ติด นี่ครับเอามันตากแดดไว้ ตัวนี้งามพี่น้องพ่อใหญ่อ้วนว่า ตัวใดล่ะตัวใดงามโอ้ตัวนี้ นี่ ตัวเลยตัวนี้นกเขาชวาตัวนี้งามแต่ว่าเป็นนกไม้เด้ครับนกไม้ นกไม้ก็เลยเอามากาดแดด บ่เกินเดือนหนึ่งหรอกครับบ่เกินเดือนหนึ่งสิให้มันขันหมดทุกตัวเลยนี่ ให้มันขุ่นหมดทุกตัวเลยครับตอนนี้กาดแดดได้ประมาณ2 มื้อ มื้อนี้มื้อที่2มื้อที่3แล้วครับมื้อนี้ ตากมา2 มื้อแล้วมื้อนี้มื้อที่3นี่ครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ เขาชวานะครับเนาะเขาใหญ่ก็หมดแล้วบ่เหลือหลาย เหลืออยู่น้ำบ้านอีพอนี่เห็นตอนหลังมานี่มีหลายอยู่ ของเราพ่อใหญ่อ้วน ตอนนี้ก็เปลี่ยน จากเหรียญเขาใหญ่มาเหรียญเขาชวาจักหน่อย มันนกหลายแล้วก็ต่อง่าย นะครับเขาชวาก็ น้ำบ้านนอกน้ำหมู่บ้านน้ำวัดน้ำว่าน้ำโรงเรียนจังซี่มันหลายครับ ก็สิไปต่อนี่ครับตัวนี้ก็เก่งคือกัน นี่แหละครับก็สิได้ตากแดด กาดน้ำตากแดดทั้งสี่ซุมือซุมือซุมือประมาณจักเดือนหนึ่ง ก็คือสิขันหมดทุกโตแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ยังกลัวๆคนอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ออกจากโต ก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวค่อยติดตามพ่อใหญ่อ้วนนะครับว่านกที่ชุดนี้ที่กำลังกาดแดดอยู่นี่ตัวใดแน่สิเก่งสิหมานนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็สะก่อนสิเฮ็ดงานไปส่งสะก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ